One News ตรงไปตรงมา
ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี
ครับชาวระยองฮิรักชายหาดแม่รำพึงแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดมากแม้จะเต็มไปด้วยอาถรรพ์เรื่องของทะเลคลั่งคลื่นโหดเจือปนอยู่ก็ตาม แต่ดูวันนี้สิครับหน้าหมู่บ้านประมงป่าขั้นตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองปรากฏคราบน้ำมันเป็นยางเหนียวข้นสีดำสนิทไม่ผิดอะไรกับยางมะตอยลอยเข้ามาเกยหาดเต็มไปหมดคนดอยผ่านมาไม่เคยเห็นจะผ่านเข้าใจผิดคิดว่าคนพิเรนจะลาดยางมะตอยตลอดชายหาดอูอู อ่าไม่เฉพาะคราบน้ำมันนี่มันยิ่งกว่าบ่อขยะอีกนะเนี่ยทั้งเศษไม้เศษกล่องโฟมเศษพลาสติกยิบซ้ำอ่ะโหเต็มไปหมด ธรรมชาติของทะเลหน้ามรสุมก็เข้าใจอยู่มันจะพัดเอาเศษไม้เศษอะไรต่อมีอะไรเข้าฝั่งแต่ดูจากขยะที่เกลื่อนชายหาดแล้วมันเป็นของมนุษย์ทั้งนั้นปล่อยไปนานๆมันจะไม่เข้าทีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งกำจัดและหามาตรการดูแลระยะยาวหน่อยเถอะครับ ส่วนคราบน้ำมันนี่ก็เห็นมาหลายทีแล้วไม่เคยเอาผิดเจ้าของเรือที่ทำน้ำมันรั่วได้สักหนเดียวเห็นใจคนระยองฮิสั้นรักทะเลและชายหาดอย่างไรแต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวแวะมาเยือนฮิ บอกรักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ
สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี
One News ตรงไปตรงมา